สวัสดีครับ สวัสดี สมาชิก FC ทางช่องรันพนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมรันพนมไพรก็จะมาสรุปเลขวิ่งแม่นๆทางช่องรันพนมไพรนะครับ ก็ ใกล้ ถึงวัน แนวทางรัฐบาลไทยจะออกแล้วนะครับ ก็บางท่านก็อยากรู้สรุปเลขวิ่งทางช่องรันพนมไพรนะครับ ว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ รอบที่แล้วเลขวิ่งทางช่องรันพนมไพรเข้าทุกตัวเลยนะครับ แล้ว1กรกฎาคม 68 นี้ เลขวิ่งทางช่องรันพนมไพรมีตัวไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมก็จะสรุปให้เพื่อนสมาชิกและ FC ทางช่องได้รับชมกันนะครับ ว่าเลขวิ่งมีตัวไหนบ้างนะครับ เริ่มแรกนะครับ เลขวิ่ง VIP ของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ รอบที่แล้ว ผมให้วิ่ง 3 บน วิ่ง 0 ล่างนะครับ ก็เลขท้าย 2 ตัวล่างออก 06 ก็ถูกหลักหมดแล้วครับ วิ่ง 0 ล่าง วิ่ง 3 บนก็ออก 392 เลขวิ่งของอาจารย์รันพนมไพรเข้าทั้ง เลขท้ายรางวัลที่ 1 แล้วก็เลขท้าย 2 ตัวนะครับ ถูกหลักด้วยนะครับ รอบที่แล้ว รอบนี้เลขของอาจารย์รันพนมไพรให้วิ่ง 5 บน วิ่ง 1 ล่างนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นของ FC นนทบุรีนะครับ FC นนทบุรี 1 กรกฎาคม 68 ให้วิ่ง 0 กับวิ่ง 5 นะครับ รอบที่แล้วให้วิ่ง 0 กับวิ่ง 9 นะครับ ก็ออกก็ถูกทั้ง 0 ทั้ง 9 นะครับ รอบที่แล้ว แล้วก็ FC นนทบุรีให้เน้นที่ 92 นะครับ ก็ออก 92 ตรงๆนะครับ ก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ แต่วันนี้ผมมาสรุปของ 1 กรกฎาคม 68 นะครับ ก็มีชนอาจารย์รันก็คือมี 5 นะครับ 5 ชนกัน ส่วนของผมวิ่ง 1 ล่าง อันนี้ก็วิ่ง 0 กับวิ่ง 5 นั้นวิ่งของผมวิ่ง 5 กับวิ่ง 1 นะครับ ส่วนชุดเน้นของ FC นนทบุรีครับ เน้นที่ 05 กับ 58 นะครับ ว่าสมาชิกก็แคปหน้าจอไว้นะครับ ของอาจารย์รันพนมไพรวิ่ง 5 บนวิ่ง 1 ล่าง ของ FC นนทบุรีวิ่ง 0 กับวิ่ง 5 นะครับ ก็เน้นที่ 05 กับ 58 ของผมเน้นที่ 57 กับ 15 นะครับ ต่อไปก็ เดี๋ยวครับเพื่อนสมาชิกแคปหน้าจอก่อนนะครับ เลขวิ่งแม่นๆนะครับ เลขวิ่งของอาจารย์รันพนมไพรวิ่ง 5 บนวิ่ง 1 ล่าง FC นนทบุรีวิ่ง 0 กับวิ่ง 5 นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้เลย ทีนี้ก็จะเป็นของ พี่จันนะครับพี่จันรอบที่แล้ว ก็ วิ่ง 2 นะครับ 2 ตัวเดียว ก็เข้าเลขท้าย 92 นะครับ วิ่ง 2 ก็แม่นนะครับ ส่วน1กรกฎาคม68พี่จันก็เลยให้เด่น 5 กับเด่น 4 นะครับ 5 ก็ชนของอาจารย์รันพนมไพรแล้วก็ชนของ FC นนทบุรีอีกแล้วนะครับ แล้วก็ชุดจับคู่นะครับ ชุดจับคู่ของพี่จันก็มี 05 75 แล้วก็ 41 47 ก็05ก็ชนของ FC นนทบุรีแล้วก็ชนของอาจารย์รันพนมไพรอีกนะครับ5775ก็ชนของอาจารย์รันพนมไพรแล้วก็ชนของ FC นนทบุรีครับ41ก็ชนของอาจารย์รันพนมไพรอีกแล้วนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนสมาชิกก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับพี่จัน วิ่ง5แล้วก็วิ่ง4 FC นนทบุรีวิ่ง0กับวิ่ง5นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นคู่หยุดโลกนะครับ รอบที่แล้วสนามบินน้ำให้วิ่ง9เลขวิ่งเงินล้านให้วิ่ง2เลขท้าย2ตัวรางวัลที่1ออก392ออก92 92ตรงๆนะครับ รอบนี้เลขวิ่งสนามบินน้ำ1กรกฎาคม68ให้วิ่ง5ตัวเดียว เลขวิ่งเงินล้านให้วิ่ง8ตัวเดียวนะครับรอบนี้จะมา58หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับต้องรอติดตามวันที่1กรกฎาคม68นะครับว่าตัวเลขจะมา58ไหมนะครับ ก็เลขวิ่งสนามบินน้ำให้วิ่ง5ตัวเดียวเลขวิ่ง เงินล้านให้วิ่ง8นะครับ ก็ชนกับเลขวิ่งของอาจารย์รันพนมไพรแล้วนะวิ่ง5แล้วก็ชนกับเลขวิ่งที่จันทร์ แล้วก็ชนกับเลขวิ่ง FC นนทบุรี ตรงกันหมดนะครับ5เลขวิ่ง ของเราก็มีอยู่แค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปว่าจับคู่ออกจากเลขวิ่งตัดตัวดับออก แล้วก็ให้เหลือแค่กำลังวันวันอังคารจะมีกี่คู่เดี๋ยวผมจะมาลงคลิปให้พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมรันพนมไพรก็สรุปเลขวิ่งทางช่องรันพนมไพรนะครับ เลขวิ่งแม่นๆนะครับ รอบที่แล้วที่ผมลงแบบนี้นะครับเลขวิ่งเข้าทุกตัวเลยนะครับ รอบนี้ก็มารอดูกันว่าเลขวิ่งที่ผมลงมานี้จะเข้าทุกตัวเหมือนงวดวันที่16มิถุนายนหรือเปล่านะครับ ก็ขอให้ตัวเลขวิ่งและก็เลขชุดจับคู่เข้าตรงๆอีกนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนสมาชิก FC ทางช่องก็โชคดีกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ผมรันพนมไพรก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะครับ ขอทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังทางช่องรันพนมไพร จงประสบแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองแคล้วคลาดปลอดภัย ไม่เจ็บไม่จนนะครับสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการครับสำหรับวันนี้ผมรันพนมไพรก็ฝากแนวทางดีๆไว้แค่นี้ครับส่วนเมื่อคืนก็เสียดายนะครับเพราะว่า เลขแนวทางลาวพัฒนาผมก็ให้ ไปตอบให้แค่คอมเมนต์กับส่งในกลุ่มไลน์นะครับถ้าใครเม้นต์มาถามในคลิปผมก็ตอบให้ ตรงๆเลยนะครับ228นะครับ แล้วก็เน้นที่22แล้วก็28ก็เข้าเต็มๆนะครับรอบที่แล้วเมื่อคืนนะครับก็ขอ ผมเลิกงานดึกนะครับไม่มีเวลาทำคลิปนะครับเมื่อคืนก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ลงคลิปให้แล้วนะครับแนวทางลาวพัฒนาวันพรุ่งนี้นะครับก็ลงให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมรันพนมไพรก็ฝากไว้แค่นี้ครับขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนครับ สวัสดีครับ